รายการปักหมุดสุดขอบโลกออกอากาศทางช่อง PPTV HD 36
แปลกตามากเราไม่เคยคิดว่ามันจะมี ที่แบบนี้อยู่บนโลกใบนี้
รายการตามอำเภอจานออกอากาศทางช่องอมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34
ได้แล้วนี่
รายการคนค้นคนออกอากาศทางช่อง 9 MCOT HD
อยากจะเรียกว่าอาสมนะครับของฤาษีนิน มีอะไรที่เป็นเสพข่าวสารโลกภายนอกอะไรอย่างเงี้ยมีอะไรบ้าง
รายการถ้ำหลวงศูนย์หาเจอรอดฟื้นออกอากาศทางช่องไทย PBS ช่อง 3
ก็ไปไม่ถึงเพราะน้ำมันท่วมข้างในหมดแล้วหยุดการค้นหามาตั้ง 4:30
รายการตามรอยพระพุทธเจ้า2ไตรปิฎกคำสอนมีชีวิตออกอากาศทางช่องไทย PBS ช่องหมายเลข3
คัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์ที่ค้นพบได้กลายเป็นบันทึกที่ทรงอิทธิพลที่สุดต่อวิถีชีวิตของชาวพุทธกว่าพันล้านคนทั่ว
และรางวัลสารคดียอดเยี่ยมได้แก่ รายการถ้ำหลวงสูญหาเจอรอดฟื้นครับจากสถานีโทรทัศน์ไทย PBS ออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์ไทย PBS ช่องหมายเลข3ครับ
ค่ะต้องขอเรียนเชิญคุณเขมทัศน์พลเดชอดีตนายกสมาพันธ์สมาคมวิชาชีพวิทยุกระจายเสียงและวิทยุโทรทัศน์ให้เกียรติเป็นผู้มอบรางวัลในช่วงนี้ค่ะ ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ